จะฝากพวกมึงหน่อย เวลานะ มึงอย่าลืมนับด้วยนะ เวลาเท่าไหร่ ก่อนหน้าเนี้ยบอกว่ากี่ชั่วโมงอะไรกี่ชั่วโมงเนี่ย มึงอย่าลืมนับเวลาด้วยนะ ฮะ กูอยากรู้เหมือนกันว่าปัญญาพวกมึงเนี่ยมีแค่ไหน
<laughs> มึงให้กูหัวเราะมึงได้ทุกคลิปไอ้ควายลายจุดไอ้ควายปอยเปต นะ มึงใจเย็นๆตอนนี้บ่อนคาสิโนมันก็พังไปทีละจุดทีละจุด นะกูเนี่ยนะฝั่งกูคนไทยเนี่ยเป็นคนดีไม่เคยคิดทำร้ายประชาชนคนเขมรหรอกไม่ได้เหี้ยเหมือนพวกมึงนะมันต้องใจเย็นๆถ้ายิงไปหมดเลยเนี่ยมันก็จะผิดกฎเขาอีกเพราะว่าเขาห้ามทำร้ายประชาชนแต่พวกกูเนี่ยก็ทำลายบ่อนคาสิโนของมึงไปหลายจุดแล้วแล้วก็ฐานบัญชาการของมึงก็พังไปหลายจุด แต่ว่าไอ้เรื่องนับเนี่ยนะนับเวลานับอะไรเนี่ยกรุณาอย่าลืมไปนับศพทหารของมึงที่ตายด้วยนะ ครั้งที่แล้วนี่ นับไม่ถูกนะ นับไม่ถูก ขนาดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มันนับเนี่ยก็ยังเป็นพันแต่พวกมึงนับได้แค่10 20ไอ้หัวควายโอ้โหไอ้ควายบอย แล้วนี่กูจะพูดกับมึงเนี่ยไอ้เรื่องนับเลขเนี่ย มึงไปโรงเรียนหรือยังครั้งที่แล้วมึงก็มานับชั่วโมงการเรียนการสอนของคนกัมพูชามึงก็นับผิดน้อยมึงยังมีหน้ามาให้คนไทยนับ มึงอ่ะนับให้ถูกก่อนเลขของมึงอ่ะมึงนับให้ถูก แล้วศพทหารที่ตายหาไปเนี่ยมึงก็นับแล้วก็มารายงานให้มันถูกให้มันเป๊ะ อย่าบิดเบือนความเป็นจริงตอนนี้มึงเริ่มนับหรือยังมึงกลับไปนับแล้วก็เอามารายงานกูไอ้บอย
กูอยากจะ
นี่แหละครับ สาวไทยคนนี้นะ ก็ใส่ไอ้บอยยับเหมือนกันนะครับผมว่า ไอ้บอยสั่งให้นับเวลา นับด่วนนะครับนับ ทหารไทยว่ายังเหลืออยู่ไหมนะครับ สุดท้ายมาต่อกลับไปบอกว่านับศพทหารของเขมรบ้างนะบอยนะไอ้บอยก็ จะปั่นไปแบบนี้แหละครับจะปั่นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมโนไปเรื่อยๆและของไอ้บอยเนาะ ของ บอยอินฟูเขมรนั่นแหละครับ ตุยไปเท่าไหร่ก็ไม่บอกก็ไม่ออกมาอัดคลิปมาแจ้งมารายงานนะครับผม โอ้โหนะครับสาวไทยคนนี้ก็ใส่ เต็มที่นะครับผม เพราะเป็นคู่กัดของไอ้บอยก็ว่าได้นะครับผมเนี่ย นี่แหละครับ คู่ปรับของบอยอินฟลูเขมรนะครับ อัดคลิปตัวไหนออกมา พี่เขาคนนี้ก็จะใส่ไอ้บอยอย่างเดียวนะครับผมนะ เอาจนว่าไอ้บอยนี่วิ่งหางจุกตูดนะครับ งูหัวไม่ขึ้นนะครับ ไม่รู้ตอนนี้ขับรถไปอยู่ที่ไหนแล้วครับ หนีหัวซุกหัวซน หนีระเบิดเถิดเทิงไปแล้วครับผม แตกกระจุงกระจายนะครับผม หลังจากที่ไทยหย่อนไข่ลงไปให้กิน ทั้งคาสิโน ทั้งฐานทัพ คลังของอาวุธของเขมรนะครับ ได้พังทลายกันไปหมดนะครับ แม้แต่ผู้นำก็ออกมาบีบน้ำหูน้ำตานะครับ นะ คุณมาเน็ตก็ออกมาร้องทำท่าน่าสงสารนะครับผม ขอแบบให้คนนี่เอ็นดูว่า รบแพ้ไทยไม่ชนะไทยนะครับ โอ้โห สาวคนนี้ก็ใส่ยับเลยครับ หันไปนับศพทหารตัวเองบ้างนะครับ ว่าตุยไปกี่พัน กี่ร้อยนายแล้วครับ นะ ไม่นับไม่อะไรเลยนะครับผม ปล่อยให้คุณบอยนี่ออกมาอัดคลิปโม้โชโลซาไปมั่วทั่วไปหมด โอ้โห คุณบอยเนี่ยมโนเก่งจริงๆ นะครับผม นี่แหละครับ คนอินฟลูเขมรนะครับ เพราะว่าเวลาคนเดือดร้อนทำไมบอยไม่ไปช่วยล่ะครับ เห็นไหม เขาอพยพไปไม่มีที่อยู่นะครับ ตอนนี้หนีกันทั้งประเทศแล้วครับ เป็นประเทศร้างหมดแล้วนะ ตื่นแตนกันไปทั้งเมืองเขมรนะครับ โอ้โห เห็นแล้วน่าสมเพชจริงๆ นะครับผม คนเขมรเนี่ยนะ เสียงกรีดลั่นดังสนั่นไปทั่วเมืองนะครับ เพราะ F-16 ของไทยนี่ได้หย่อนไข่ก็พากันแตกตื่นนะครับ ชาวเขมรก็หนีหัวซุกหัวซนนะครับ ไม่ว่าชาวบ้านไม่ว่าทหาร ก็วิ่งกระจุยกระจายกันไปหมด โอ้โห นะครับ สาวไทยคนนี้ก็ใส่สุดยอดครับ ได้ใจคนไทยไหมนะครับผม ได้ใจจริงๆ นะครับ ด่าได้ใจนะครับ ด่าไอ้บอย ไอ้บอยเนี่ยเริ่มจะไปไม่เป็นแล้วครับ เริ่มจะงูหัวไม่ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวก็อัดคลิปออกมาแก้นู่นแก้นี่ ว่านู่นว่านี่ เขมรยังมียงมีเยอะ ยังไม่จัดให้ นับเวลงเวลาด้วยนะ เท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้โห นะครับ สุดยอด นี่คือของคนเขมรนะครับ เห็นแล้วเป็นยังไงกันครับผมเนี่ย กับคลิปนี้นะครับผม บอกได้เลยนะว่าผมนี่สะใจแทนคนไทยนะครับ ที่เขาได้ออกมาด่าแทนคนไทยก็ว่าได้นะครับ สาวคนนี้นะ พี่คนนี้นะ ที่เขาอยู่ต่างประเทศนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้าๆทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม